สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเปรี้ยวและรายการออกนอกบ้านไปกับแจมค่ะ ซึ่งเปรี้ยวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราได้ห่างหายจากรายการนี้ไปค่อนข้างนานเลยค่ะ วันนี้ค่ะเปรี้ยวกลับมาแล้วนะคะ พาท่านผู้ชมมาพบกับโครงการทาวน์โฮมค่ะ
Okay.
ที่เป็นที่น่าสนใจที่อยู่ในย่านอ่อนนุชสวนหลวง นั่นก็คือโครงการ The Connect ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เปรี้ยวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโครงการนี้ค่ะดีไซน์มาให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียวค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีสถานที่ใกล้เคียงที่น่าสนใจมากมายเช่นกันค่ะ จะเป็นที่ไหนกันบ้างตามเปรี้ยวไปดูเลยค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในตัวบ้านของเรานะคะ เปรี้ยวขออนุญาตแนะนำค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการของเราก่อนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีนิติบุคคลค่ะ คอยดูแลลูกบ้านนะคะ เป็นอย่างดีเลยค่ะ และยังมีสวนสาธารณะค่ะ ที่อยู่ด้านหลังของเปรี้ยวเลยค่ะ มีของเล่นมากมายเลยนะคะ ไว้ให้น้องๆหนูๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีรปภค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกับกล้อง ซี ซี ที วี ค่ะ คอยดูแลลูกบ้านเป็นอย่างดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และภายในตัวบ้านจะเป็นยังไงนั้น ตามเปรี้ยวเข้าไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้ค่ะเปรี้ยวก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าซับของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซับของเราค่ะอยู่ซอยที่ห้าค่ะ อยู่บ้านเลขที่นะคะ สามสี่ทับหนึ่งสามสาม ค่ะ โดยมีลักษณะนะคะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นค่ะ หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ รับแสงในยามเช้าค่ะ โดยภายในนะคะมีหนึ่งห้องโถงค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ และด้านหลังค่ะมีการต่อเติมครัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า ซึ่งนะคะทาวน์โฮมหลังนี้มีห้องนอนทั้งหมด สาม ห้องด้วยกันค่ะ โดยแบ่งเป็นนะคะ สอง ห้องนอนเล็กค่ะ และ หนึ่ง ห้องนอนใหญ่ รวมไปถึงนะคะ มีห้องน้ำทั้งหมด สอง ห้องด้วยกันค่ะ ด้านหน้านะคะ สามารถจอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ และรายละเอียดภายในทาวน์โฮมหลังนี้ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะลูกค้า ลำดับต่อไปค่ะ เปรี้ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะ ออกนอกบ้านไปกับเปรี้ยวค่ะ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ตามเปรี้ยวไปดูได้เลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและเราก็ มาอยู่กันที่สถานที่แรกของเรากันแล้วนะคะ ซึ่งเปรี้ยวพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำบึงหนองบอนนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะอยู่ห่างจากเดอะคอนเน็กของเราเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และยังอยู่ใกล้กับนะคะสวนหลวงรเก้าเพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น ภายในนะคะมีพื้นที่มากกว่า หกร้อย ไร่เลยค่ะ เอาใจคนรักสุขภาพแล้วก็คนที่ชอบสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เพราะภายในนะคะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ พร้อมทั้งมีพื้นที่ปั่นจักรยานมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรอีกด้วยค่ะ พร้อมทั้งกิจกรรมทางน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นเรือใบค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เรือคายักนะคะ เมื่อสักครู่เปรี้ยวเห็นมีสนามฟุตซอลนะคะ ที่อยู่กลางน้ำอีกด้วยนะคะ พร้อมทั้งค่ะ มีครอบครัวมาตั้งแคมป์ปิกนิกกันนะคะ ถือว่าสร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างบรรยากาศให้กับครอบครัวอีกด้วย โดยรอบๆนะคะ ที่เปรี้ยวมองเห็นนะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายนะคะ เป็นอุปกรณ์ฟิตเนสค่ะ ซึ่งเอาใจคนรักสุขภาพได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และภายในของที่นี่นะคะ ก็จะมีเครื่องเล่นประมาณนี้ค่ะ ลูกค้า ส่วนลำดับถัดไปก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ไหน ตามเปรี้ยวไปดูเลยค่ะ และเราก็มาถึงสถานที่ที่สองของเรากันแล้วนะคะ เอาใจสายบุญกันบ้างดีกว่าค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ค่ะเปรี้ยวอยู่กันที่วัดกระทุ่มเสือปานั่นเองค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายค่ะ ประดิษฐานหลวงพ่อเพชรนะคะ ซึ่งทำจากเพชรค่ะ โดยจำลองแบบมาจากพระพุทธชินราชสมัยสุโขทัยค่ะ ภายในนะคะมีพิพิธภัณฑ์สองแห่งด้วยกันค่ะ โดยเป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะคะ และพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป แปดสิบ ปางนั่นเองค่ะ ภายในจะมีบรรยากาศที่น่าสนใจมากแค่ไหน เดี๋ยวตามเปรี้ยวเข้าไปดูเลยค่ะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมควรที่จะให้ความเคารพและก็ควรที่จะมาสักการะเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่านะคะในแต่ละที่ก็จะมีจุดนะคะ ให้เรานะคะได้เข้าร่วมทำบุญกันนะคะ อย่างที่เปรี้ยวยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือเป็นมุมที่เราสามารถที่จะสักการะหลวงพ่อนาคนั่นเองนะคะ ถัดออกไปฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นมุมในส่วนของการสักการะเจ้าแม่กวนอิมค่ะ และยังมีนะคะเจ้าพ่อเสืออีกด้วยค่ะ พร้อมทั้งนะคะที่นี่ค่ะมีการแก้ปีชงด้วยนะคะ ท่านผู้ชม และยังมีจุดที่ถวายสังฆทานแยกออกไปอีกต่างหากเลยนะคะ ที่นี่ค่ะติดกับคลองประเวศนะคะ เราสามารถที่จะมาให้อาหารปลาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดในกรุงเทพที่เดียวค่ะ ที่มีการทำฌาปนกิจของน้องๆ น้องหมาของเราที่เป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ถือได้ว่าที่นี่นะคะ ควรที่จะให้ความเคารพแล้วก็มาสักการะบูชาเป็นอย่างมากเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมแล้วเราก็มาถึงสถานที่สุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้วนะคะ หลังจากที่เปรี้ยวเนี่ยพาท่านผู้ชมไปออกนอกบ้านในสถานที่ใกล้เคียงที่น่าสนใจหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ เปรี้ยวรู้สึกหิวมากเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของร้านอาหารกันดีกว่าค่ะ ซึ่งร้านอาหารวันนี้ที่เปรี้ยวแนะนำนะคะ ก็จะเป็นไก่ย่างกลางบึงนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะอยู่ในซอยศรีนครินทร์ห้าสิบเอ็ด ค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือตลาดนัดรถไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะเปิดให้บริการในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองค่ะ ลูกค้านะคะสามารถเข้ามารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะไปเดินตลาดได้อีกด้วยค่ะ และภายในนะคะจะมีเมนูอาหารที่น่าสนใจอะไรบ้างนั้นนะคะ ตามเปรี้ยวเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้ค่ะเปียวก็พาท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ภายในตัวร้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และเมนูที่เปียวสั่งก็มาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเป็นเมนูแนะนำของทางร้านทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวนะคะ และส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นไก่ย่างหนังกรอบนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ และตรงส่วนนี้นะคะเป็นสีสันสวยงามมากเลยค่ะ ก็คือยำถั่วพูนั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นนี่เลยค่ะส้มตำปูปลาร้ากุ้งสดนั่นเองค่ะโอ้น้ำลายเฉาะกันเลยค่ะ ลูกค้า และสำหรับวันนี้นะคะ ที่เปรี้ยวพาท่านผู้ชมออกนอกบ้านไปดูสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้เคียงและร้านอาหารนะคะ เปรี้ยวก็พาท่านผู้ชมไปครบหมดแล้วค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเปรี้ยวมาได้ทางเพจ Facebook นะคะ J Asset Management ค่ะ และช่องทาง YouTube Channel นะคะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าหากลูกค้านะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการยื่นสินเชื่อ ทางเรามีบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อฟรีอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เปรี้ยวต้องขออนุญาตไปรับประทานอาหารที่อยู่ตรงหน้านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวหิวมากๆเลยค่ะ ลูกค้า เปรี้ยวและรายการออกนอกบ้านไปกับแจมนะคะ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย